เพชรพารวยสวัสดีที่สุขุสุขคนครับผมก็คิดมาตามแนวทางของพ่อย่ากันต่อเนาะพี่น้อง งวดวันที่1 มิถุนายน 2568เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว พ่อเพิ่นให้บัดบ่ให้หมดเนาะพี่น้อง บัด09บัดบ่ให้บัดเพิ่นบัดได้อยู่เนาะพี่น้อง คนหน้าบ้านเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮามาตามกันต่อพี่น้อง โอ้พ่ออยู่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปฟังนำกัน โอ้ฝนตกดีแล้วพ่อเนาะ โอ้แม่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ เอาอัน ฝนคือตกดีใช่ไหมทั้งนี้
ตกดีดี
ปาดน้ำท่วมไม่น่าหมดเลย
บ่มีมือแล้วบ่ตก
โอ้ ขี่รถมาทางเต็มหมดเลย
เขาก็เศร้าบ่หัน
โอ้ย
มากินข้าวนำ
ครับขอบคุณครับ
โอ้
เอ้า อันเฮียนอยู่อันต้นบักม่วงอันอยู่อันเพิ่นคือว่าพ่อได้09
ได้อยู่ มัน ถ้ามันจะคิดจะเลยจะไปซื้อ
อันเพิ่นว่าอันพ่อเป็นนัก94หลายเป็นบ่
92 29
โอ้92 29เออแม่นแม่นพ่อให้ผมเอาให้นักๆ29หั่นน่ะ บัดพ่ออันใดไปร้อยซื้อ09
คิดว่ามันสิจังได๋ละมันเลย
ซื้ออยู่บ่
บ่แม่ผมบ่ถือ บ่ถือ
กับแม่บ่
ครับ ไกลกันดูบาทผมไปซื้อ05พุ่น อยู่คนละขีดเลย หมดพอ
โอ้ยจักสิ
โอ้ พ่อให้ผมมันให้นักๆกันนักๆกันคือ29
29 92แล้ว แล้วมัน
พ่อไปร้อยซื้อ09อีก
09อีกแล้วคันให้ไปพันหลายตัวเนี่ยนะหรือจังไหนเลยโอ้ยจะวนตัวนึงก็วนตัวนึงอยู่
โอ้ย อันคันสิให้สุดเต็มก็ย่านเพิ่นว่าหลาย
มาหลาย งวดนี้แหละยากนะงวด
ว่างเลยก็พอ
ยากอยู่งวดนี้
คือวางซั่น
นี่ละมันจังไดละ
แสดงว่างวดนี้บ่คักบ่มั่นใจบ่
ก็มันอยู่
คือว่ายาก
ก็ซื้อคือเก่าอยู่
มันนั่น
ตัวละ1,200เว้ย
ฮะ
2992ตัวละ1,200
ตัวละพันพ่อซื้อตัวละ1,200พุ่นน่ะ
เออ บนเป็นบนล่างเป็นล่างอย่างเดียว
ป๊าด
มาซื้อ09ไว้100
อ๋อ
มันได้
แสดงว่า09นี่เป็นตัวกันซื้อตัวนี้
เป็นตัวกันเลย
ป้าดไปซื้อ29ตัวละ1,200
ได้
บัตร09บัตรซื้อ100เดียว
ซื้อร้อยเดียว
ป้าด
เห็ดบ่ออกปะโทบ่ทางบ้าน
บ้านผมบ่มีโคกมีปลาดิแม่
บ่
บ้านผมมันเป็นบ้านมีแต่ทงหน้าอ้อมบ้านหมดเลยครับ
นี่กับพี่ดาวน้องกุ้งมาพี่เนาะ
แม่น พี่ขี่มาบ้านผู้พี่เด้อครับ
มาน้อง
อันขี่มาเขตอุดรพี่เด้
มาน้องกุ้งมา บ้านศรีสุขห้วยโมงลงคือแล้ว
แม่น
จังมี
แต่ว่าขั้นขามมันผู้มาที่เป็นเขตอุดรเลยเด้ บ้านผมมันนั่นบ่มีโคกมีปลาดอกเป็นบ้านทง มีแต่ทงหน้าล้อมหมด
ออกก็ไปเห็นเนาะค่ะบ่ได้ดอกบ่เห็นหุ่งฮ้อนเห็ดพุ่น ข่อยมาขายซื้ออีก
บ่ได้
ไปเรื่อยนี่แล้วตะกี้ไปเสียภาษีบ้านบงเหนือผม
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเห็นบ่พ่อ
บอกให้ลูกไปเสียเอา
โอ้โหก็ซ้ำกันก็ไปเสียนบงคือเก่า
เสียเป็นบงคือเก่า
เพราะว่าที่พ่ออยู่ทางพุ่นเนาะ เอาวันนี้วิ่งตัวใดพ่อ
โอ้ยเจ๋งเลย7กับ8มัก
7กับ8อ๋อ
บ่มักหยัง7กับ8
ว่าฟื้น7กับ8ผมมัก7ตรงกันบ่สิตรงกันกับของพ่อบ่
5กับ7
อันนี้พ่อให้วิ่งหากับ7บ่
5กับ7
อ๋อ โอ้ที่พ่อถามผมว่ามักหยังนี่คือผมมัก7น่ะ
แต่ว่านั่น8มา8ก็มาแห้งแล้ว แต่ว่ามันจึงได้ยังไงมัน
อันพ่อมักตัวใดพ่อเน้นตัวใดนี่ฮะหากับ7นี่
เนี่ยว่ามันทั้งสองคนเลย
โอ้มักสอง
มาทั้งสองแต่ว่า หาอันนี้ เน้นหาเลยครับ
อืม
แต่ว่าหานี่
เลขของพ่อผมซื้อก็ติดหมดเลยเด้นี่
05
แม่นผมซื้อ05กับ07ผมซื้อ กับ03เลขผมด้วยนี่
05
คือคิดตรงกันคักคอยถือแค่แม่เขาเนี่ยมันก็
15 25ให้เต็มเลยบัด
โอ้เต็มเต็มเลยว่าซั่น บาดนี้ติด7ได้พ่อบาดนี้
7นี่70
เข้าให้ได้แม่
71 73 จะมักซื้อตัวเลขอยู่นี่ แต่ว่านั่น ให้กลับได้เลย
แม่นพ่อบนล่างไปกลับแล้วเลขบ่หลายคู่ เลขหกคู่หนึ่งบนล่างไปกลับนั่นน่ะ
คันออก50นั่นก็เป็นล่าง51ก็เป็นล่างว่าซะ
ให้ว่านี่ ให้ FC เพิ่นเน้นเอาแต่ว่าพ่อมักนี่คือมัก50กับ51 15เนาะ
เออมักเท่านั้น
มักส่วนตัว ถ้าพี่น้องเฮามัก52ก็ได้
เออ25กัน
เพราะว่าพ่อเน้นที่5
แต่ ว่านั่น ยังไป25ไปแล้วเลย
อืม
เลขบนได้ คันว่าเป็น05ก็15หรือ25ฮอด95พุ่นแล้วเว้าพื้นมัน
เอาพ่อขอสามตัวจักคู่นะพ่อเลขสามตัว เอามันแข็งๆจังเต็มถุงเร็ว คันถือสามตัว
ตัวจังสิ
สามตัวพ่อมักตัวใด หลักร้อยพ่อมักตัวใด
โอ้ยมันระบบ นั่นมัน
พ่อบ่ใครพ่อบ่ซื้อเลขสามตัวนั่นบ่ บ่ซื้อก็บ่เอา เพราะว่าพ่ออั่นแต่สองตัวแต่สอง
คันห้ามันได้ก็ นั่นอยู่นี่มันประวัตินั่น
แต่ว่าส่วนมากพ่อสิเอาแต่สองตัวแม่นบ่
เอาแต่สองตัวแต่สามสองตัวก็ยังบ่จะถึงเลย
<laughs> แม่นแม่นพ่อแต่สองตัวก็ยากอีหลี ยากอีหลีบาดนี้เป็นหวยสัญจรบ่พ่อบาดนี้
อย่ามันออก77พุ่นเนี่ยเลย
หวยสัญจร มันมักเป็นมักเป่าเด้
เป่าแล้วเขาจะมาเป่า77จังหวัดสุดท้าย
บาดนี้
บ่แน่เด้
เลขบ่อนไปออกบึงกาฬนั่นบ่
วงการเพิ่นแล้วจังหวัด77
โอ้
ระวัง
โอ้พ่อว่าโอ้มันจังหวัด77เนาะ
จังหวัดสุดท้าย
โอ้ระวังเนาะพ่อเนาะ
ระวัง77เด้อ
เออ เออเออแม่นแม่นแม่น
เขามาล็อกคักๆนะ
โอ้ยประวัติตลอดกับพ่อเขาก็แต่งกับแปลงเอาหมดนั่นน่ะ
แต่ญี่ปุ่นก็ยังตำรวจเขาบุญอยู่สั่งยัง เขายังเฮ็ดได้
เขาก็แปลงเอาหมดนั่นน่ะอันใดที่บ่แปลง
โอ้ย แต่ไฮโลเนาะ
ครับ
มันหนักแต่เขายังเอาปีนได้
<laughs>
เป็นตะงึดได้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ บนล่างพ่อให้วิ่ง5กับ7เน้นที่5ส่วนจับคู่ก็คือ0 5 1 5 2 5แล้วก็70 71 73พ่อเน้น05ครับ15ส่วนตัวพ่อมักเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องเฮามัก หลัก7ก็คือจัดได้เลขกับบ่หลายคู่เลขก็แค่6คู่หนึ่งเนาะ6คู่บนล่างเฮาจัดมือคู่โตนี่ก็บ่มีขาด
ซื้อร่องเบิ่งเมื่อคืนมื้อวาน
เอาว่างได้พ่อ
ซื้อเสียงบัตนาว่าซั่น
ฝันบ่
เชียงเมืองมาผ่านความคิดแจ้ง
เอ้าเขาเจ้าคือว่าฝันก่อนที่แจ้งมันแม่นไปพ่อ
จังว่าได้แล้ว
เขาเจ้าว่าฝันก่อนที่แจ้งแม่นเด้
ซื้อเลขได้หลายตัวนั่น เลขออกแล้วคือเลขล่างท่านออกแล้วไม่ยังออก89ว่าซั่นโอ้ยออกข้ามยิงซั่นเนาะว่าซั่น
89แล้วซั่น
มันก็บ่ถือแล้วล่ะเดี๋ยวมาคิดไปคิดมามันโอ้ยกูซื้ออยู่ตัวว่าซั่น
โอ้พ่อซื้อไว้อยู่89อ่ะนะ
อีเด้
พี่น้องมักชอบตัวใดก็ซื้อลอตเตอรี่ได้อ
มันเคยมี 89เลย
โอ้ โอ้พ่อฝันว่ากัน เลขออก89
89เลขล่างว่าซั่น
โอ้ โอ้พ่อซื้อไว้ให้ตัวนี้
มันถืออยู่อันนี้ว่าตะกี้ว่าบ่ถือ
โอ้พ่อซื้อไว้แล้ว เขียนซื้อพร้อมว่าพ่อยาตัวนี้ เจ้าเขียนซื้อพร้อมว่าพ่อซื้อไว้ล่ะ
ซื้อกันซื้อ
โอ
เสียงเบิ่งตัวละ 50 บาท
้ โอ้7071พ่อก็ซื้อ50เลขที่พ่อให้พ่อซื้อหมดตัวนี้
ซื้อแล้ว
ซื้อหมดกุโตเลยตัวนี้เลขพ่ออัน ที่ให้มานี่ โอ้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เด้อพ่อเบิ่งบ่ได้ เอาพี่น้อง มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน
บัดนี้
เลขอยู่ในหันพ่อเพิ่นซื้อหมดละ6ตัวนั่น
อันเลขอัน เลขบนเนี่ยเพิ่น กำลัง สิออกว่าซั่นหูเมื่อสวดหูเมื่อก่อน
โอ้ โอ้พ่อซื้อก็ซื้อพ่อก็ซื้อกันไว้อยู่เนาะ
ใช่อยู่
พ่อก็กันไว้อยู่ พี่น้องฟังเอาเด้อพ่อแต่ว่าส่วนเลข
89
สูตรเลขคำนวณของพ่อกับตัวนี้ล่ะ ตัวที่พ่อเพิ่นให้พ่อเพิ่นก็จัดหมดคู่โตเลยล่ะ
4 2
เลข6คู่นี่มันบ่ขาดแน่นบ่ทุนเนาะพ่อเนาะ
บ่ขาด
บ่ขาดเฮ็ดจังไดก็บ่ขาด
แต่ว่าคันว่ามีตัวอื่นนี่หาใช้ก็ได้ เผลอๆเป็น75ก็ว่าบ่ได้เลย
ก็มานำกันได้บ่พ่อ7 กับ5
มาได้มาแล้วกันได้
โอ้ เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ7กับ5ก็มานำกันได้คือกัน6คู่6หางพ่อเพิ่นจัดไว้หมดหรอก เอาตามนั้นครับผม
เลขล่างนั่นบอก เป็น70แล้วครับ
โอ้โอ้พ่อมั่นใจล่างนี่สิเป็น70
70
โอ้
บนนี้จะเป็น25หรือ15
หรือว่า15โอ้แต่ว่า70นี่พ่อมั่นใจเป็นล่าง
เป็นล่างเป็นล่างซึ่งเป็นล่าง เป็นล่างหมด7นะ อันทั้งเทิงนี่บนนี่บนหมด
โอ้ ว่าเลขบ่หลายคู่ FC เพิ่นพิจารณาเอา
แต่ว่าคัน
มักตัวใดชอบตัวใดหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเอ้ย เลขที่พ่อเพิ่นให้มานี่บ่แม่นให้ได้ร้อยดิเฮ็ดแล้วซื้อพร้อมแม่นบ่พ่อ
โอ้ยก็ซื้อพร้อมเนาะ
ซื้อพร้อมเลย
ซื้อทุกงวดนี่ล่ะแต่มัน ถือบัตรเซ่บัตรบัตรสุดท้ายก็เซ่ไปมันก็ถือไปซั่นจังได๋ล่ะ
อืม อ่ะโชคหมานกันสุขสุขคน
แต่ว่าจะให้ถือแค่ นั่นยืนเนี่ย
ครับ เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ลูกเต้าเบิ่งอยู่กรุงเทพลูกหลาน
เอาเบิ่งอยู่บ่
เขาก็ยังซื้อห้อยคน
เอา
เขาเบิ่งเขาว่ามันบ่น้อยคนได้เบิ่งเงินเป็นพัน เลยว่าซั่นเขาว่าเขาเว้ากันก็ดีเนาะ
โอ้เขาเจ้าซื้อน้ำอยู่ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม